เด้อจ้า
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่านะครับ พาลูกๆหลานๆมาพี่น้อง จักสิได้บ่ได้บ่ฮู้ดอก เด็กน้อยมันอยากมาเที่ยวป่ามาหาเก็บเห็ดก็เลยพามาพี่น้องครับ
เช้านี้หมานอยู่
มื้อเช้าก็ไปรอบนึงแล้วแหละครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้ก็สิพาเด็กน้อยมาเลาะช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้สิพาไปทำไปฝั่งศรีสะเกษพี่น้อง เนี่ยครับ คน โอ้ ข้างหน้าไปอย่างหลายพี่น้อง
รถเต็มไปเลยเลย รถคนก็เต็มไปเลยเลย
ครับ
เห็ดปวก เห็ดปวกน้ำ เห็ดปวกน้ำเนาะ นี่เนาะ เห็ดปวกมาเต็มก็มี
โอ้ยครับ รถ
รถเต็มเลย
ตอนนี้ก็สิข้ามสะพานไปฝั่งศรีสะเกษแล้วครับ ก็มีสายเบ็ดล่ะครับนี่ เต็มเลยครับ ตกเบ็ดตกปลากันล่ะครับนี่ พุ้นล่ะครับ คันเบ็ดครับ เห็นบ่พี่น้อง เป็นลำลามเลยนี่ นี่ครับ ข้ามไปฝั่งศรีสะเกษแล้วครับ นี่สะพาน นี่ครับ โอ้ย พี่น้องเห็นเห็ด เห็นเบ็ดบ่ครับเนี่ย นี่ลำลามเลยนี่ คน ได้บ่ ได้บ่ โอ้ หมาน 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 พี่น้องครับ นี่ครับ มาฮอดป่าแล้วครับผม พาพี่พาน้องเบิ่งครับ มาอีกรถคันหนึ่งครับ รถกระบะนะครับ นี่ มาสงสัยมาทางใกล้ครับ นี่ครับ พาเด็กๆถึงป่าแล้วครับนี่ ใคร คนไหนน้องมาร์ค สวัสดี สวัสดีพี่ สวัสดีน้องแน่ น้องมาร์ค น้องมีสวัสดีครับ น้องมีครับ สวัสดีครับ น้องหยอง สวัสดีครับ น้องโอมครับ อาต้อมครับ นี่ครับ อาต้อมนี่นะครับ พาพี่น้องมาหาเห็ดนะครับนี่ หาไหน เห็ดหาไหน ได้บ่ เห็ดได้บ่ ได้อยู่ หาทางไหนเนาะ จังสิหาเห็ดบ่ มาพี่ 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 เข้าทางไหน ไม่มี หาพ้อบ่ เห็นบ่ เห็ด เห็นบ่ ใส่น้องมาร์คได้เห็ดหลายปานใด โอ้ ใส่ ป๊าด คือเก่งแท้ ใส่น้องมิกเด้
สวัสดีครับ
ใส่ โอ้ ของน้องมิกก็หลาย นี่
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวบอก
นี่เขาว่าจับเห็ดครับ
พาไปหยังเกาะ
เห็ดครับ เก็บเห็ด
มาเก็บเห็ด เห็ดหยัง เก็บเห็ดหยัง
นี่ครับ
ใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ ดอกไงเนาะ โอ้ งามพร้อม ใส่ของน้องมิกเด้ ปุ้ย โอ้ ของน้องมิกก็ใหญ่
ไป เราไปเห็ด
ไปไปไป เอาใส่กระตาไป ไปหาต่อบัดนี้เฮาไป
ไปหาต่อไง
หาต่อเลย ให้ได้หลายเลย นี่นะครับ ชีวิตของเด็กน้อยก็อยากเข้าป่า แต่ก็ต้องย่างเป็นแป้นแหละครับ บ่หาญให้พาเข้าป่าลึกๆ แล้วก็หกๆ เพราะว่ายุงหลายครับ ก็ให้ย่างข้างๆ หนทางหม่องได้เป็นแป้นแหละครับนี่ หาได้พักหนึ่งแล้วครับ ทางเด็กน้อยอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปนำเอาจัดครับ นำผู้ช่วยเพ่นครับ ยายลอยก็ไปอีกหม่องหนึ่งครับ นี่ก็สิพาเพิ่นมาหาซาเล้งนะครับ รู้สึกว่าล้าแล้วเด็กน้อย ระวังของเด้อ ของเด้อ เออ ไป หาเห็ดนำเด้อ นี่นะครับ หนทางย่างไปเรื่อยๆ ครับ
หนูอยากไปเยี่ยงเห็ดน่ะ
เออ หนูอยากไปเยี่ยงเห็ด ห่วย บ่ต้องไปดอก เขาเว้นก็พอแล้ว กลางคืนมันโห มันมืด มันมืด พี่แนวหนทาง พี่แนวหนทาง เห็นบ่ พี่ทางพี่ พี่ ไปทางพี่ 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 ไปพี่ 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 ไป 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 เออ ไปหั้นแหละ เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อลูก เห็ดเบื่อ บ่เอา ไป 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 เห็ดเบื่อบ่เอา ไป เอาไป ไปเรื่อย ไปนี่ ไป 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 ไป
ไป ไปเก็บไหม
บ่เอา บ่เอาเว้ย อยากเห็ดหยัง มันแม่นเห็ดกินไอ้นั่น ป้า มา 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 นี่ครับ ครับ กินข้าว หลังจากเก็บเห็ดมาแล้วครับ กินข้าวป่า
เยี่ยมนะต้อม เยี่ยมนะต้อม
แซ่บบ่
แซ่บ
เยี่ยม เยี่ยม
ส้มตำครับนี่ บ่แม่นส้มตำดอก ก้อยบักหุ่ง
ก้อยบักหุ่งกับปลาน้อย
น้องมิกแซ่บบ่ครับ
แซ่บบ่ น้องปูนะ น้องมูนนะ น้องมูนนะ เยี่ยม เยี่ยมเลยเด้อ แน่ๆ
เผ็ดติ เผ็ดบ่
เยี่ยม เยี่ยม อร่อย
กินน้ำเด้อ กินน้ำเด้อ โอ้ย เผ็ดเด้บัด
จมูกก็ออก อร่อยจังเลย
อร่อย อร่อยกว่ามีตะวัน ปาด บ่ยาย
โซ่ โซ่
เผ็ดเด้ เผ็ดเด้ บัดเนาะ
โซ่ม่วงแน่ ให้ปูแน่ อร่อย ให้ปูเบิ่ง อร่อย ทำท่ากัดดู
เออ เผ็ดบาดนี้ เผ็ดติบาดนี้ หันจะไปโจ้จังซั่นที่แล้วมันแสบ แสบหูดังได้บาดนี้
เอาเลย เอา
โอ้ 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 เผ็ดคัก กินบักพริก โอ้ กินบักตำบักหุ่งครับนี่ โอ้ นะครับนี่ เด็กน้อยสองขวบครับมากินนี่ โอ้ คันที่ง่วงนอนที่บาดนี้ หิวนมกับพองที่บาดนี้
นอนเหรอ
พูน
จะมันหมักบักหุ่งอ่ะ นี่แหละกินมา กินคำใหญ่อม กินคำใหญ่ ให้ลุงซักถ่ายรูปเร็ว กินตำบักหุ่งคำใหญ่จ้อม แก้ม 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 คำใหญ่ ยกขึ้น เออ เต็มปาก
โอ้ พูน แซ่บคักเนาะ เมื่อยๆ ติบาดนี้
เจอต้ม คำใหญ่ต้ม
มันบ่ให้กินของเผ็ด
มาทั้งรถกินมาทั้งรถน่ะ มันขาวบ่ละ กินเร็ว
หลังได้พี่
ยังหลายอยู่ดอกเนี่ย
ง่วงนอนบ่ครับ <laughs> ง่วงนอนบ่ ง่วงนอนบ่นี่ หิวนมบ่ บอกพี่ของน้องหิวนมบ่ อยากกลับบ้านแม่นบ่ เดี๋ยวผู้พากลับก่อนเนาะ โอ้ย มืดก็มืดพี่น้องเอ้ย ง่วงนอนแล้ว คนเฮาบัดหลับในรถแท้
งอมเลย งอมเลย
แต่ว่าเด้อขากลับหลับคา
งอมเลยอะ
บ่เหลือ
ครับ มาเที่ยวป่า กินข้าวป่า หาเห็ดกับพ่อ ปกพาเด็กน้อยมาเล่นเลาะป่าแล้วครับ
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
แล้ว
ก้อยบักหุ่ง บ่แม่นตำบักหุ่งก้อย
กินบ่เออ ให้กันนำ ลุงทักทาย ลุงทักทายลุง
มาอีกกลุ่มแล้วครับนี่ ถามมา มาครับ อีกรอบแล้วครับนี่ หาเห็ดมาแล้วกินข้าวป่าแล้วครับ ข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแล้วมื้อนี้
หมูเก่งส่ง อันนี้แซ่บ
คน
อันนี้แซ่บ
หมูเดียว น้องโม สมาชิกมาเพิ่มแล้วครับ
กินผสม ปลาน้อย ลอยผสมปลากุ้ง
ปลาจอมเขาเรียกปลาจอม
กุ้งจอมแสดงว่า
เขานั่น
ผู้พี่ต้องสองคนจะปกมองนะ
กินปลาทูหนาดีหรอเนี่ยอ้าว
ปูกินบ่
โอ้ตัวนี้ของไฟนี่
ของป้าเพน
โอ้นี่ครับ
งามเนาะ
ของป่าเพ่นครับนี่เอาบ่โอ้
ไม่ได้อะไรเฮ็ดเพราะอะไร
เอ็ด เพิง เขา ขาลาย
คนมาเยอะนี่
เห็ด
ของไผ่ครับ
ครับ
ของพี่ม่วง
โอ้ผมของอีโม่กับหลายครับ
โบนัสก็ยังได้เลยเนาะ
เมื่อไหร่ก็ได้
นี่ครับสำรวจเห็ดแล้วครับนี่ นี่ของน้องโม่ครับโอ้ยพุ่น
เขาเขียดแตงเมื่อไหร่
เออ นี่ก็อยู่เฮือน จับโทรศัพท์อยู่เนาะ
มาก แต่เขาบ่ทันเคลียร์น่ะ
อ๋อได้ละแห่เองกินจังเห็ด
อ่ะนี่แก้มเขาไปลูกอ่ะ กินอย่างนี้มันยังอร่อย นี่เขาเรียกมากินข้าวป่านะไม่ได้หาเห็ดนะ หาเห็ดหอมเลย
มากินข้าวปลาครับ มากลับมาหาเห็ดพร้อมแล้ว
เขาจะไปเบื่ออะไร
ผลพลอยได้แล้วครับ
เห็นเธออะไรบอกมิก
โอ้วันนี้ก็แหนบักม่วง แซ่บบ่ครับน้องมิกแซ่บบ่
แม่แม่บอกคืออะไร
โอ้ยพุ่น
เล่นออกมารวมออกมา
โอ้ดูไฟร้านไฟกับเบิ่งกันเด้อครับนั่น โอ้เรียกกันเรียกเอ้ยเอ้ย
เรียกว่า
บ่อยากกินยังเสียงดัง
เสียง
มากินเขานั่นล่ะ เอออยู่
ประเภทเมื่อกี้อันนี้บ่กินได้นัวนะบอกแต่ประเภทหมา
แม่บอกคุณใจฟังพี่ว่าฟังพี่ว่า มาบัดนี้มามันจะได้ยินแล้วพี่ มาเด้อกินข้าวเอ็นเด้อ มานัดมา
เสียงมันบอก นัดอันนี้ เออเขาขับสามบอก
มานัดมามาแล้วนัดมา
อีบ อีว่าแล้วหาเดี๋ยวก็เบิ่มเดี๋ยวก็เจออีหยังเบิ่มเบิ่มขนาดได้ไปหาจิงหรีดแล้วตัวจุไปเจอจิงหรีดตัว คิดได้หรอตัวใหญ่โหหาเห็ดก็เจอไปเร็วหาเห็ดก็เจอ
เจอดีก็เจอ
มันเห็ดหอเห็ดขม
ตัวใหญ่ไว้เดือตัวใหญ่เหรอ แข็งแรง
นั่นแน่
คุณคักบางที
หันไปหาปูซักแม่ลูกหันไปหาปูซัก
หาปูซักแม่กินให้ปูซักเบิ่งแน่เด้อ หายากินแน่บักม่วง
เออกินกันว่ามันอิ่มเนาะเรียกก็ได้เออ
คักเลย
ข้ามเลยแล้วพี่ก็พี่เหรอ
ครับ
ว่าน่ะกินแล้วนะ
โมใจโมบ่มากินได้โคตรทำไงเลยสมกับ
เอาหมูก็มาแล้วหมูก็มา เอาโอมได้เลย
ไปเมื่อเด้อ
บอก เดี๋ยวเอาขวัญน้องให้เร็ว เด้อ น้องมิกไปอยู่เฮือนอยู่ซานกับปู่กับย่าเด้อ
มาเด้อ ขวัญน้องมาร์คกับน้องมิกไปเมือติล่ะ
หันไปหาผู้สักแล้วอะ
มา
แล้วพี่ก็
เจ้าผมไปจังซั่นไอ้น้อง
มันใส่ผมมา กินอะไร กำลังแอบ
พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ต้องจะเอาลงกลาง
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ